ในขณะที่เทพกับ ยักษ์ กำลังกวนเกษียรสมุทร พระราหูแอบไปซุ่มดูอยู่ คือท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในพิธีนี้แต่อยากกินน้ำอมฤตน้ำอมฤตเนี่ยเป็นน้ำที่กินแล้วจะมีฤทธิ์มีพลังเป็นอมตะ รอดูเขากวนจนได้น้ำอมฤตขึ้นมา พระราหูก็แอบเหาะเข้าไปกินน้ำอมฤต มีเทพสององค์เห็นคือพระอาทิตย์กับพระจันทร์ ก็เลยไปทูลฟ้องพระนารายณ์วันนั้นพระราหูแอบกินน้ำอมฤต พระนารายณ์ก็โกรธเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนี่เลยเอาจักรประจำพระองค์ขว้างใส่พระราหูเลยขว้างโดนองค์พระราหูขาดครึ่งท่อนเลยเผอิญตอนนั้นน้ำอมฤตที่กินเข้าไปเนี่ยไหลลงไปครึ่งองค์พอดี ทำให้ ครึ่งล่างของท่านเนี่ยขาดสะบั้นหลุดกระเด็นไป ส่วนครึ่งบนเนี่ยเป็นอมตะกลายเป็นชั้นเนี่ยกลายเป็นเทพเหลือครึ่งตัว ทำให้อาฆาตพยาบาทแค้น เมื่อใดก็ตามที่เห็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์พระราหูจะเข้าไปอมเลยอาปากอมงาบ แต่อมได้ไม่นานหรอกเพราะว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยมีรัศมีมีความร้อน พระราหูก็ต้องคายอยู่ดี